ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง9 ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 2 หมู่ที่ 11 บ้านสันติสุข ตำบลโนนเจริญ อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีพื้นที่ทั้งหมดจำนวน 31 ไร่ 2 งาน 76 ตารางวา โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง 9 เดิมชื่อโรงเรียนนิคมสร้างตนเอง 8 ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2516 โดยมีกรมประชาสงเคราะห์เป็นผู้สนับสนุนงบประมาณการก่อสร้าง วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง 9 เป็นสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน พัฒนาครูเป็นครูมืออาชีพ ชุมชนมีส่วนร่วมจัดการศึกษา พันธกิจ 1. จัดการศึกษาระดับประถมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 2. จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา 3. จัดภูมิทัศน์ในสถานศึกษา ให้มีสภาพที่เอื้อต่อการเรียนรู้ น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน 4. ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 5. จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 6. จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมและปลูกจิตสำนึกการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีและท้องถิ่น ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิ ปัญโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก คำขวัญของโรงเรียน ใฝ่รู้ คู่คุณธรรม นำสามัคคี มีวินัย สีประจำโรงเรียน น้ำเงินขาว ข้อมูลด้านบุคลากร โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง 9 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 21 คน ดังนี้ 1. ผู้บริหารโรงเรียนจำนวน 1 คน 2. ข้าราชการครูจำนวน 15 คน 3. พนักงานราชการจำนวน 1 คน 4. ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน 1 คน 5. นักการภารโรงจำนวน 1 คน 6. เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน 7. ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 1 คน ข้อมูลนักเรียนปีการศึกษา 2563 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 175 คน แยกตามระดับชั้นดังนี้ 1. ระดับชั้นอนุบาลจำนวน 32 คน 2. ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 104 คน 3. ระดับชั้นมัธยมศึกษาจำนวน 39 คน โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง 9 จึงแบ่งการบริหารโรงเรียนออกเป็น 4 กลุ่มงาน คือ 1. กลุ่มงานบริหารงานวิชาการ 2. กลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ 3. กลุ่มงานบริหารงานบุคคล 4. กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป โดยมีผู้รับผิดชอบดังนี้ 1. นายพิสน เนตรประโคน ผู้อำนวยการโรงเรียน 2. นางกัลยาณีแสนโคตร หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานวิชาการ 3. นายจารุศักดิ์เขมะปัญญา หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ 4. นางชบาไพรรัตนการ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานบุคคล 5. นายวีระศรีดา หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานทั่วไป โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง 9 ได้พัฒนาการจัดการศึกษาสอดคล้องกับแนวทางและนโยบายของเขตพื้นที่การศึกษา ดังนี้ 1. พัฒนาคุณภาพและยกผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาให้เป็นพื้นที่คุณภาพ Quality Land 2. เสริมสร้างและรักษาคุณภาพวัฒนธรรมองค์กรที่ดี 3. ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และร่วมรับผิดชอบผลการจัดการศึกษา 4. ส่งเสริมการสร้างพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ เทคโนโลยี และสื่อนวัตกรรมเพื่อการบริหารการจัดการศึกษา 5. นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นรากฐานการดำเนินชีวิต มีคุณธรรม จริยธรรม เชื่อมโยงผสมผสานให้ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ 21 และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ผลจากการดำเนินโครงการทำให้นักเรียนมีประสิทธิภาพและส่งผลให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดังนี้ ผลสัมฤทธิ์ RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ด้านอ่านออกเสียง ค่าเฉลี่ยร้อยละ 66.55 ด้านอ่านรู้เรื่อง ค่าเฉลี่ยร้อยละ 63.33 รวม ค่าเฉลี่ยร้อยละ 64.94 ระดับผลการประเมินอยู่ในระดับดี ลำดับที่ 165 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 ผลสัมฤทธิ์ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ด้านภาษาไทย ค่าเฉลี่ยร้อยละ 60.90 ด้านคณิตศาสตร์ ค่าเฉลี่ยร้อยละ 59.90 รวม ค่าเฉลี่ยร้อยละ 60.40 ลำดับที่ 25 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 ผลสัมฤทธิ์โอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มสาระภาษาไทย ค่าเฉลี่ยร้อยละ 45.84 กลุ่มสาระภาษาอังกฤษ ค่าเฉลี่ยร้อยละ 23.64 กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ค่าเฉลี่ยร้อยละ 30.91 กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ ค่าเฉลี่ยร้อยละ 41.75 รวม ค่าเฉลี่ยร้อยละ 35.54 ลำดับที่ 122 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 ผลสัมฤทธิ์โอเน็ตชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กลุ่มสาระภาษาไทย ค่าเฉลี่ยร้อยละ 51.23 กลุ่มสาระภาษาอังกฤษ ค่าเฉลี่ยร้อยละ 26.62 กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ค่าเฉลี่ยร้อยละ 22.77 กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ ค่าเฉลี่ยร้อยละ 29.96 รวม ค่าเฉลี่ยร้อยละ 32.65 ลำดับที่ 50 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 รางวัลที่ได้รับ
1. โรงเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2. โรงเรียนผ่านการประเมินบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย 3. นางสาวชินาลัยดอกประโคน ครูผู้ได้รับรางวัลนวัตกรรมดีเด่น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ระดับกลุ่มโรงเรียนบ้านกรวด 2 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2